活动生词。打字 打字 พิมพ์ดีด 弹钢琴 弹钢琴 เล่นเปียโน 打篮球 打篮球 เล่นบาส 画画 画画 วาดรูป 做饭 做饭 ทำอาหาร 游泳 游泳 ว่ายน้ำ 跑步 跑步 วิ่ง เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เห็นไหมคะว่าคำศัพท์กิจกรรมนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่ามันไม่ได้ยากเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้ Laoshi ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้า วันนี้ Laoshi 再见ค่ะ。